สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aiwa Channel นะคะ วันนี้นะคะก็หยิบเอาแป้งมารีวิวค่ะ เป็นแป้งจาก Jung Saem Mool นั่นเองนะคะ เขาชื่อว่า Jung Saem Mool Skin Nuder Pact Clear Light นะคะ ก็คือมีเป็นสีเดียวนะคะ ก็คือเป็นเหมือน translucent ก็คือแป้งโปร่งแสงนั่นเอง ก็คือไม่มีสีใช้ได้ทุกสีผิวนั่นแหละ ก็เปิดออกมานะคะ จะเป็นตลับแบบนี้นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมสีนูดๆนะคะ แล้วก็นี่แบบนี้เปิดออกมาตรงนี้มีที่กดเปิดปุ๊บก็จะมีกระจกอยู่ด้านในนะคะแล้วก็มีแปรงมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นแปรงค่อนข้างที่จะขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะคะ แล้วก็เปิดมาตรงนี้ก็จะเป็นแป้งนั่นเองนะคะ สีจะดูขาวๆนิดนึงเนาะเป็นแป้งโปร่งแสงนะคะ ซึ่งก็จะมีปั๊ม Jung Saem Mool ตรงนี้ด้วยนะคะ เห็นไหม นี่อ่ะวิธีใช้ก็คือง่ายๆเลยนะคะนั่นก็คือการปัดลงไปที่แป้งนะคะ แล้วก็ปัดลงไปที่ผิวนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะวาก็ลงรองพื้นเอาไว้แล้วนะคะ ซึ่งตอนแรกจะดูแบบปัดกับผิวธรรมดาจะเป็นยังไง แต่ว่าผิวเราไม่ได้ดีขนาดสาวเกาหลีนะคะ เราก็จะลงทับเป็นรองพื้นดีกว่านะคะอ่ะเดี๋ยวมาลงไปเลยนะ จะมีความรู้สึกว่าตรงที่เงาเงาก็จะหายไปดูทุกคนอย่างนี้ด้านนี้ยังเงาอยู่นี่ก็คือจะหายไปนะคะ ก็คือเราลงแป้งแล้วเนาะคือดูงงมากว่าแบบมันหายไปเลย มันมีความแบบเนียนเคลียร์มากๆจริงๆทุกคน อ่ะเดี๋ยวลงให้ดูข้างหนึ่งก่อนนะคะ เอ้ยทุกคนมีความรู้สึกว่ามันเหมาะกับการเป็นแป้งที่แบบ ปัดในระหว่างวันน่ะ ที่แบบพอหน้ารู้สึกว่าอุ้ยหน้าเงาเงามันๆแบบนี้ใช่ไหมหน้ามันหน่อยๆ ก็แบบอ่ะปัด ดูดิมันเหมือนแป้งซับมันเลยเนาะ แต่นี่คือวาทาทับรองพื้นให้ดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไง ใช้ง่ายนะคะ ก็ปัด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 ไปแล้วก็มาปัดทั่วหน้านี่เอง เหมือนแป้งฝุ่นน่ะแบบแต่ว่ามันมาในรูปแบบของตลับแบบนี้ใช้ง่ายพกพาง่ายนะคะ มันก็ดูแบบ ทำให้หน้าดูไบรท์ไบรท์ขึ้นอยู่นะ อ่ะประมาณนี้นะคะ ก็มันเป็นแป้งที่ใช้ได้ทุกสีผิวจริงจังนะคะ เพราะว่าวาใช้แล้วก็ไม่ได้รู้สึกถึงความแบบว่ามีการวอกลอยใดๆนะคะ เพราะว่าบางตัวที่เป็น translucent บางทีมันก็ทำให้สีผิวมันปรับขาวขึ้นเกินก็มีเหมือนกัน แต่ตัวนี้ถือว่าโอเคนะคะ ดูมีสีที่แบบสวยงามอะแล้วดูแป้งคือเนี่ยตอนแรกมันเป็นสีขาวเนาะ เพราะว่าเพิ่งเคยใช้ครั้งแรกนะคะ ตอนนี้คือเป็นสีนี้ มันเอารองพื้นออกมา หรือว่ามันเป็นแป้งคะทุกคน งงไหม อ่ะ ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็ไม่รู้จะรีวิวยังไงอ่ะ เพราะว่ามันเป็นแป้งแบบว่าค่อนข้างที่จะไม่มีสีไม่ได้มีอะไรยังไงเลย แต่ว่าปัดแล้วก็รู้สึกดี feeling ดีนะคะ แล้วก็ดูทำให้ผิวเนียนดี แต่ว่าว่าลงรองพื้นไปก่อนอ่ะ มันก็เลยรู้สึกว่าแบบมันก็ช่วยปรับรองพื้นให้มันดูแบบว่าเหมือนเซ็ตรองพื้นให้มันเข้าที่อะไรประมาณนี้เนาะ ดูมีความแบบ มันก็เริ่มมีความเงาๆออกมา ถ้าสมมติว่ามันเซ็ตตัวมันก็น่าจะดูแบบพอดีสวยงามนะคะโอ้แต่ว่าสังเกตดูใกล้ๆนะคะ เขาก็จะแบบว่า มีความเป็นแป้งขึ้นมาติดอยู่ที่ผิว เพราะตอนที่ลงรองพื้นมันจะดูเนียนเป็นผิวเลย แต่พอลงแป้งเข้าไปมันก็จะดูแบบมีความเป็นแป้งเป็นแป้งขึ้นมา แต่รอให้มันเซ็ตลงผิวอีกทีหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ตรงที่อยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมไม่รู้ว่ามันก็ดูมีความแบบเป็นแป้งไปคลุมๆบางๆมากๆเหมือนแบบ น้ำตาลไอซิ่ง <laughs> โรยบางๆอยู่บนหน้าขนมอะไรประมาณนั้นนะคะ นั่นแหละค่ะมารีวิวให้ดูกันสั้นๆนะคะสำหรับแป้งตัวใหม่นะคะของ Jung Saem Mool นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าผิวดีอยู่แล้ว มันจะทำให้ผิวดูนวลเนียนสวยใสนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นแป้งแบบถ้าใครจะมองหาแป้งที่ต้องการปกปิดฉันมีรอยมีอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ มันเป็นแป้งแบบเหมือนแป้งฝุ่นที่แบบว่าช่วยเซ็ตผิวหลังทารองพื้นอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะโอเคก็มารีวิวกันสั้นๆเท่านี้นะคะ ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะจ๊ะ
อ่ะนี่นะคะก็ลงแป้งเสร็จแล้วก็ ลงสีหน้านิดหน่อยนะคะ ก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่า น้องก็ ทำให้หน้าดูแบบผ่องดีนะคะ